ผิวเราเหมือนกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บี๊นะคะ channel ของบี่บี๊ก็ทำเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองทางภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ แล้วก็บางครั้งก็จะมีแชร์เรื่องท่องเที่ยวบ้างนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกด subscribe รอไว้ก่อนได้เลยนะคะ ส่วนคลิปในวันนี้นะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการดูแลผิวตัวนั่นเอง หลังจากที่บี่บี๊ทำ skincare routine เกี่ยวกับผิวหน้าไปแล้ว หลายคนก็ถามเข้ามาว่า เฮ้ย แล้วผิวตัวล่ะ ดูแลยังไง วันนี้นะบี่บี๊ก็จะมาแชร์เทคนิคทิปแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่บี่บี๊ใช้จริง ๆนะคะ เกี่ยวกับการดูแลผิวตัวนะ ก็เดี๋ยวถ้าใครชอบเทคนิคอะไรแบบนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจไว้ให้ก่อนได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าเทคนิคนะบี่บี๊จะบอกว่าคลิปนี้บี่บี๊แชร์แบบไม่อั้นแล้วก็เป็นเทคนิคหลายอันที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน รวมไปถึงเรื่องการกินอะไรพวกนี้ด้วยนะ ข้อหนึ่งนะสำหรับการดูแลผิวตัวของบี่บี๊ก็คือเรื่องการอาบน้ำเลย การอาบน้ำเนี่ยบี่บี๊ส่วนมากเนี่ยใช้น้ำอุ่น แต่จะไม่ใช้น้ำร้อนนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยมันจะไปเหมือนกับทำลายผิวเรา แล้วเวลาอาบเสร็จด้วยน้ำร้อนแล้วเราไม่ตามด้วยน้ำเย็นเนี่ย ผิวของเราจะแห้งนะคะ บี่บี๊เป็นคนผิวค่อนข้างแห้ง แห้งง่าย แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครไม่ไหวจริงๆ อาบน้ำอุ่นก็ได้ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นนะคะ มันจะทำให้รูขุมขนเรามันกระชับขึ้น แล้วก็อีกอย่างสำคัญมากก็คืออาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนที่ผิวเรายังหมาดๆ ก็ควรที่จะลงโลชั่นทันทีนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผิวเนี่ยเหมือนกับรับพวกแบบสารอาหารการบำรุงได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็โลชั่นที่บี่บี๊เลือกใช้ช่วงนี้นะคะ คือเจ้านี่เลย เจ้านี่นะคะก็คือวัสลีนสูตรใหม่วัสลีน UV Lightening Plus สูตร Gluta Glow ค่ะ อันนี้คือบี่บี๊ชอบมากๆ เพราะว่าปกติก็คือใช้วัสลีนอยู่แล้วนะคะ ก็คือใช้มาตั้งแต่เด็ก อันนี้มันก็คือทาได้เลย ข้อดีมากๆก็คือวัสลีนจะไม่ค่อยเหนอะหนะ มันจะทำให้เราแบบสมมติถ้าอาบน้ำตอนเช้าเสร็จปั๊บ เราสามารถใส่เสื้อผ้าได้หลังจากทานะคะ ไม่ต้องแบบเฮ้ยรอมันซึมเข้าผิวอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะบอกว่าเทคนิคในการทาโลชั่นของบี่บี๊อะเดี๋ยวจะทำให้ดู ก็คือเอาอันนี้ บีบนะคะ อยู่บนมือนี่ประมาณนี้นะ แล้วก็จะอย่างนี้ก่อน warm ในมือ warm จะรู้สึกว่าน้องอุ่นๆ แล้วก็ทาลงบนผิว โดยวิธีการทาจะไม่ฟืดฟืดฟืดนี้ ก็คือจะเป็นการวนอย่างนี้นะคะ ก็คือลูบให้ทั่วแล้วก็วน ให้มันค่อยๆซึมเข้าไป คือบี่บี๊ใช้วิธีทาแบบนี้แล้วก็จะนวดตัวเองไปด้วยปกติแล้วอะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันทำให้เลือดอะมันหมุนเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็ระหว่างที่ทำบางทีก็จะบอกตัวเองว่า ฉันรักส่วนนี้ของฉันจังเลย ส่วนนั้นของฉันจังเลย โอ้ ผิวฉันจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้ คือบี่บี๊รู้สึกว่าการที่เราพูดสิ่งดีๆ เกี่ยวกับตัวเองในแบบสมมติตอนเราอาบน้ำหรือตอนเช้า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาสั้นๆอะแต่มันทำให้เราเหมือนได้แบบเริ่มต้นวันใหม่ได้ดีนะคะ แล้วก็นี่ก็จะแบบนี้แล้วก็ให้มันซึมเข้าไป ก็คือจะนวดนวดอย่างนี้นะคะ แต่ละส่วนก็คือจะแบบในใช้วิธีนวดไม่เหมือนกัน เราก็คืออย่างเงี้ยก็คือทำไปทั้งตัวเลย ก็คือทุกส่วนในร่างกายก็คือจะได้รับการบอกรักและก็ได้รับการนวดนะคะ ก็หวังว่าเทคนิคนี้จะทำให้เพื่อนๆมี self love ที่ดีขึ้นด้วยนะ แล้วช่วงนี้ก็คืออากาศเริ่มเย็นๆแห้งๆใช่ไหมคะ บี่บี๊จะบอกว่าเจ้าเนี่ยคือช่วยให้ผิวเรามันรู้สึกชุ่มชื้นได้ทั้งวันจริงๆ แล้วเราไปอ่านส่วนผสมมาเขามีตัวกูต้าโกเทคโนโลยี
ซึ่งกูต้าโกเทคโนโลยีนะคะเขามีประสิทธิภาพเป็น antioxidant มากกว่าวิตามินซีถึง 10 เท่า ซึ่งแปลว่าต้องดีกับผิวเราแน่นอนค่ะ
คิดว่าเจ้าตัวนี้แหละที่ทำให้ผิวเราอะดูวาวดูมีออร่าขึ้นนะคะ อันนี้ก็ใช้ต่อเนื่องมาสักพักแล้วเห็นผลนะเพื่อนๆก็คือดีไปโดนกันได้ค่ะ ข้อ 3 นะคะก็คือการทำ IF หรือ intermittent fasting นะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย IF มันสำหรับคนลดน้ำหนักหรือเปล่า แต่ว่าคือบี่บี๊อะทำ IF มาฝึกทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็เหมือนมีการอ่านพวก research พวกอะไรเงี้ยของแบบต่างประเทศ เขาก็บอกว่า IF ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ร่างกายเราอดอาหารหรือช่วงที่เราเว้นไม่กินเนี่ย มันจะมีการซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น ฟื้นฟูบำรุงพวกเซลล์ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ ก็คือการทำ IF เนี่ยช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็ช่วยให้เราแก่ช้าลงด้วยค่ะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของกินอีกก็คือการกินข้าวโอ๊ตหรือว่า oatmeal นั่นเอง คือบี่บี๊อ่ะมีช่วงหนึ่งก็จะชอบกินพวก overnight oat มากๆนะคะ เพราะว่ามันทำง่ายก็คือทำแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็น ตอนเช้าก็คือตื่นมากินได้เลย ข้าวโอ๊ตเนี่ยหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะอยู่ในพวก skincare ที่เอาไว้ทาผิวหรืออะไรอย่างนี้ แต่การกินข้าวโอ๊ตก็มีประโยชน์กับผิวของเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยมีทั้งไฟเบอร์ มีทั้งวิตามินต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆข้าวโอ๊ตมี zinc อยู่ในข้าวโอ๊ตนะคะ ซึ่งจะช่วยที่จะดีท็อกผิว คือจะดีท็อกจากภายในนะ แล้วก็ช่วยในการที่จะซ่อมบำรุงฟื้นฟูผิวทำให้ผิวของเราดีนะคะข้าวโอ๊ตก็คือหนึ่งใน superfood สำหรับบี่บี๊เลยที่ทุกคนก็ควรไปกินค่ะ ข้อ 5 อันนี้เป็นแบบ super basic ก็คือการกินน้ำเยอะๆทุกคนสำหรับบี่บี๊การกินน้ำเป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นอะไรที่ basic ทุกคนรู้แต่ ที่ทำไม่ได้เพราะว่าเราบางทีก็ลืม หรือบางทีก็แบบเอ้ยไม่ได้คิดว่ามันสำคัญขนาดนั้น หรือเราอยากจะหาตัวช่วยอย่างอื่นที่ช่วยผิวเราจริง ๆ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วการกินน้ำเนี่ยถูกที่สุดดีที่สุดแล้วก็เป็น best value สำหรับผิวของเราเลยนะคะ ก็ไปกินน้ำเยอะ ส่วนถ้าเกิดใครเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยกินน้ำกินยากกินไม่อร่อย ก็อาจจะแบบเปลี่ยนแก้วเปลี่ยนขวดให้มันแบบสวยให้มันน่ารักขึ้น เราก็อาจจะมีความสุขกับการกินน้ำมากขึ้น หรืออาจจะเติมพวกแบบเลมอนหรือสตรอเบอรี่หรือใครถนัดแบบไหนแบบกินน้ำก็กินเข้าไปเลย โดยการแบบเพิ่มรสชาติผลไม้หรือชอบกินน้ำเปล่าแบบเฉยๆก็กินน้ำเปล่า อันนี้คือดีมากๆกับผิวจ้า ข้อที่ 6 นะคะก็คือการกินผักเยอะๆ คือโดยส่วนตัวบี่บี๊เป็นคนที่ชอบกินผักมาก เพราะว่าถูกอาม่าหลอกตอนเด็กๆว่ากินผักแล้วเก่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบบ้ายอจะกินผักได้ทุกชนิดนะคะ แล้วก็กินในปริมาณที่เยอะด้วย แล้วกินมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นการกินผักเป็นอะไรที่สำคัญมาก คือมันไม่ใช่แบบทำ7 วัน 14 วันเห็นผล การกินผักมันคือเหมือนกับการสะสม ทั้งไฟเบอร์ ทั้งวิตามินต่างๆ ในการดูแลบำรุงผิวนะคะ แล้วก็การกินผักในสัดส่วนที่ค่อนข้างใหญ่ในมื้ออาหารของเราเนี่ย นอกจากจะช่วยเรื่องผิวพรรณเรื่องอะไรต่างๆแล้ว เรื่องการขับถ่ายด้วย มันยังช่วยให้เราอิ่ม <laughs> ทำให้เราไม่อ้วน เพราะว่าเราจะไม่ได้กินแบบฟุบฟุบฟุบแบบเยอะแยะไปหมดอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ใครอยากผิวดีนะคะ ดื่มน้ำกินผัก 7ต่อเนื่องมาจากเรื่องกินผักเลย การผิวดีนะ ก็คือการไม่เก็บของเสียไว้ในร่างกาย นั่นก็คืออึค่ะทุกคน ใช่ ก็คือให้เราขับถ่ายทุกวันนะ คือบี่บี๊จะพยายามมากๆ ตื่นเช้ามากินน้ำไปเลยเยอะๆ ให้มันแบบเหมือนดันให้แบบของเสียออกไป แล้วช่วงเนี้ยบี่บี๊ก็กินไฟเบอร์อะไรอย่างงี้ด้วย คือมันก็ช่วยให้เราสามารถขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมากๆ เอาออกไปให้หมด เพราะว่าจริงๆอะของเสียพวกเนี้ยมันค้างในร่างกายอะ มันไม่ค่อยดีกับผิวเราเท่าไหร่นะ บี่บี๊ก็คิดว่าการอึคือหนึ่งในสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้เราผิวสวยขึ้นจ้า ข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8 เป็นอะไรที่ยุคนี้จะทำกันยากนิดนึงนะคะ ก็คือการที่เราจะไม่เครียดค่ะ คือการไม่เครียดเนี่ยมันช่วยหลายอย่างมากๆ เพราะว่าเวลาเครียดเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อคอร์ติซอลออกมา ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยดีกับร่างกายเราเท่าไหร่ ทั้งทำให้เราอ้วนง่าย แล้วก็ทำให้เราผิวพรรณไม่ดีด้วย เพราะว่ามันก็จะแบบเหมือนทำลายผิวอะความเครียดเนี่ยนอกจากจะหน้าย่นแล้วมันยังทำลายร่างกายเราข้างในด้วยนะคะ ก็คือไม่ควรเครียด วิธีแก้เครียดง่ายๆของบี่บี๊ที่ทำทุกวันก็คือจะเปิดเพลงตอนอาบน้ำแล้วก็ฟังแล้วก็ขัดผิวไปบอกรักผิวไปอะไรประมาณนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราแบบไม่ต้องรับโทรศัพท์ไม่ต้องแบบจุกจิกไปยุ่งกับคนอื่น ก็คือเราสามารถโฟกัสกับการมีความสุขกับตัวเองได้นะคะ แล้วก็บางทีบี่บี๊ก็จะเปิดเพลงที่แบบมีเสียงน้ำไหลหรือว่าเสียงธรรมชาติอะไรเงี้ยทำให้ร่างกายหรือว่าสมองเรารู้สึก relax นะคะ แล้วการแก้เครียดอีกอย่างที่ดีมากก็คือการยิ้มหน้ากระจกอันเนี้ยไปอ่านวิจัยมาเหมือนกัน เขาบอกว่าเวลาที่สมองอ่ะเข้าใจว่ากล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันยิ้ม มันจะเข้าใจว่าเฮ้ยเรามีความสุขอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะหลั่งฮอร์โมนที่แบบ เหมือนเป็นฮอร์โมนความสุขออกมาอะไรเงี้ย คือบางครั้งเราก็ฝืนๆหน่อยละกันถึงแม้ว่าเราจะแบบเจอเรื่องหนักๆมาเยอะอะไรเงี้ย ก็ยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกนะคะ มันดีต่อทั้งสุขภาพของเรา สุขภาพผิวของเรา แล้วก็สุขภาพใจของเราด้วยนะ ก็ใครที่เครียดๆอยู่ก็ลองยิ้ม แล้วก็ดูตัวเองในกระจกจ้า ข้อที่ 9 ขอกลับมาเรื่องการอาบน้ำนิดนึง ก็คือว่าให้เราอะสครับตัวบ้างนะคะ ในอาทิตย์หนึ่งก็คือถ้าทำได้ 1-2 ครั้ง แต่ส่วนมากบี่บี๊จะทำอาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าเราจะยุ่งไม่ค่อยมีเวลานะ เวลาขัดตัวก็อย่าขัดแรงเกินไป เอาพอดีนะคะ แล้วก็เราก็เอาขี้ไคลออก แล้วก็ถือเวลานั้นนะใช้เวลากับตัวเองในการฟังเพลงพักผ่อนไปด้วยนะคะ แล้วตอนขัดผิวอะเหมือนตอนทาครีมเลย สิ่งที่เราชอบทำก็คือเราก็จะแบบเหมือนบอกรักส่วนต่างๆของร่างกายเรา ถึงแม้เราอาจจะไม่ชอบส่วนนั้นส่วนนี้ เช่นบี่บี๊เป็นคนขาใหญ่มาก แม่ให้มา แต่เราก็แบบเหมือนขัดไปขอบคุณน้องเขาไปว่าเออขอบคุณนะที่มาอยู่กับเราแบบว่าขอบคุณที่ถูกสร้างมาแบบนี้อะไรเงี้ย ก็คือมันก็เป็นเราที่สุดแล้วอะถ้าเราแบบไม่บอกรักตัวเองอะเราจะรอให้คนอื่นมาเติมเต็มมาบอกรักเราอะมันก็อาจจะผิดหวังกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเราก่อนนะคะ self love เป็นเรื่องสำคัญมาก อันนี้ก็ขอมาบอกอีกครั้งว่าทาครีมขัดผิวอย่าลืมบอกรักตัวเองร่างกายของเราอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ข้อต่อมาคือเรื่องของการนอนนั่นเอง การนอนให้เพียงพอ 7-9 ชั่วโมงต่อวันนะคะ บี่บี๊ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆมากๆมากๆจริงๆนะคะ คือก่อนหน้านี้ตอนเราเรียนถาปัตย์อะคือเราจะแบบนอนไม่ค่อยพอ แล้วพอมาเรียนโท แล้วก็นอนน้อยอีก รู้สึกได้เลยว่าอ้วนขึ้นผิวแย่ลง คือแบบการนอนไม่พอมันแบบเอฟเฟกต์แบบร่างกายเราผิวเราหน้าเราอารมณ์เราทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือการนอนเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ทุกคนต้องนอนให้พอ คือร่างกายเราถูกสร้างถูกออกแบบมาให้เราได้ต้องรับการพักผ่อนอย่างเพียงพอในช่วงกลางคืนนะคะ บี่บี๊ก็แนะนำว่าอย่างน้อยควรจะนอน 7 ชั่วโมงนะ คือเราอะถ้าทำได้ในวันที่เราว่างเราพยายามนอนให้มันแบบยาวขึ้น ก็คือไม่ตั้งนาฬิกาปลุกเป็นวันที่แบบเราจะนอนอย่างเต็มที่แล้วก็เวลานอนร่างกายมันซ่อมแซมตัวเอง มันฟื้นฟูข้างในมันคือมันดีมากจริงอ๋อแล้วก็ในช่วงเวลาที่เรานอนนะ growth hormone มันก็จะหลั่งแล้วมันก็จะเป็นฮอร์โมนตัวที่แบบทำให้เรายังดูเด็กอะไรอย่างงี้ก็คือเป็นการซ่อมแซมผิวซ่อมแซมส่วนต่างๆภายใน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนอนให้พอนะคะ จะทำให้เราผิวดีขึ้นแน่นอน ก่อนนอนนะก็อย่าลืมทาเจ้านี่เลยวาสลีนตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ของเขานะ
ทาแล้วผิวใสนุ่มลื่น ผิวใสกลูต้าค่ะ
ก็ทาแล้วก็บอกรักตัวเองแล้วก็ไปนอนนะคะ บี่บี๊ใช้มาแล้วประมาณ 7 วันต่อเนื่องรู้สึกได้เลยว่าผิวกระจ่างใสขึ้น มีออร่าขึ้น glow ขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น คือคืดๆอย่างเงี้ยบนผิวอะจะไม่เห็นว่าเป็นขุยๆ หรือว่าเป็นแบบแห้งๆขาวๆแล้ว ก็คือประทับใจมากเวอร์ทุกคนไปจัดได้นะคะ แล้วก็น้องกลิ่นดีมาก คือแบบ relaxing มากก็คือทาแล้วหลับไปก็คือรู้สึกแบบไม่เครียดแล้วก็หลับสบายๆไปเลยนะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยทาเรารู้สึกว่าผิวเราเหมือนกลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้งแบบมันละเอียดขึ้นแล้วก็ glow ดีนะคะ คือจะบอกว่าเราเองเนี่ยอายุ 31 แล้วนะจ๊ะทุกคน <laughs> ก็คือว่าเราคิดว่าถ้าเราดูแลผิวหน้าดีผิวกายก็เป็นอีกสิ่งที่จะต้องดูแล เพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นหน้าตึงคอเหี่ยว แขนเหี่ยวขาเหี่ยวไม่ได้นะ เราจะต้องเต่งตึงทั้งตัวไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่เอาแค่หน้านะ สุดท้ายแล้วบี่บี๊มองว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรดูแลตัวเอง รักษาน้ำหนักหรือว่าดูแลผิวพรรณนะ สิ่งสำคัญมากๆก็คือวินัยที่เราจะต้องมีนะคะ ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องเครียดใจดีกับตัวเองบ้าง แต่ว่าให้เราค่อยๆฝึกให้เรามีวินัยมากขึ้น ทำต่อเนื่องแล้วจะดีแน่นอนค่ะ ก็ฝากไว้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างใต้ว่ามีทิปไหนที่เพื่อนๆลองเอาไปทำแล้วบ้างนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว love you ขอให้ทุกคนสวยเก่ง แล้วก็มีความสุขมากขึ้นทุกๆวันนะคะ love you bye bye.